ครับแมคโครกำลังตอนดินที่จะ เอามาอุดคันรั่วนะครับ กำลังตอนดิน ต้องใช้ดินจาก คันบ่อพักนะครับ ต้องใช้ดินจาก คันบ่อพักนะครับ เพื่อที่จะเอามาสร้างคันนะครับ แมคโครลองตอนดินลงไปนะครับ กำลังตอนดินไปสร้างคันใหม่นะครับ ต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับกว่าจะเสร็จ เพราะเนื้อดินเก่าไม่มีเลยนะครับ ต้องเอาดินใหม่ไปสร้างดิน ไปตั้งคันใหม่นะครับ ดูภาพจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ความยาวก็อยู่ประมาณสามสิบเมตรนะครับต้องใช้ดินจำนวนมากนะครับ ถึงจะทำคันบ่อได้นะครับ เพราะดินคันบ่อเก่าทะเลได้กลืนไปหมดแล้วนะครับ ครับก็ต้องให้เวลาแมคโครแต่ง แต่งดินมาเรื่อยๆนะครับ ครับหลังจากแมคโครได้แต่ง คันบ่อไปแล้วนะครับ นี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับวันหนึ่งนะครับ ก็ แมคโครก็ทำโอเคไหมครับมันก็โอเคนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังมีคลื่นลมอยู่นะครับ ทำให้ มีการกัดเซาะกัน อยู่นะครับ แต่ว่า เราก็ต้องการน้ำไว้ได้ใช้เลี้ยงกุ้งนะครับก็ต้อง ก็ต้องตั้งคันก่อนนะครับก็จะมีคลื่นลมกัดเซาะ น้ำ พัด กระทบตลิ่งนะครับก็มีกัดเซาะเล็กน้อยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ในธรรมชาติ เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอช่วงหน้าแล้งนะครับอาจจะต้องให้แมคโครมาซ่อม อีกทีนะครับช่วงนี้ก็ยังมีคลื่น คลื่นทะเลอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่แรงเหมือนเดือนที่แล้วนะครับ นี่ก็ได้ดูดน้ำบ่อพักเข้ามาเก็บ ไว้ได้บางส่วนนะครับ ครับก็ต้องใช้ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ครับก็ฝากสมาชิก กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ